กี่ปีแล้วไม่ได้มาตรงนี้ลูก
หลายปีแล้ว
นี่ขนุนเมื่อก่อนขนุนอยู่บนห้องนู้นนะ ไปดูสิ
ห้องนั้นเหรอ
ครับพ่อพาไปดู นั่นนะอยู่ตึกนั้นนะอยู่ข้างบน ข้างล่างเป็นเซเว่นไง
อ๋อ
แล้วก็อยู่ตึกบนนั้นแหละ
หนูชอบ หนู อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตึกเซเว่นเหรอ
ใช่จำได้ไหมตอนเด็ก
จำได้ทำไมหนูอยู่บนตึกเซเว่นล่ะ
ๆอ่ะเพราะตอนนั้นเราอยู่คอนโดกันนี่ลูก
ตอนนั้นหนูอยู่ตึกเซเว่นหนูคิดถึงตึกเซเว่นมากเลยเนี่ย
เหรอ
เพราะว่าหนูเคยนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะมาดูปลาปลาดุกนะคะดูนี้นะ ว้าว อีกอันนึงค่ะ
จ้า
ทีนี้เอาไปเต็มเต็มเลยนะคะ ว้าว เป็นใหญ่เลย จระเข้ไปให้แม่ดูกับปลาดุกนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปทุกคลิปเลย น่ากลัวไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพาไป
นี่มองกล้องสวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้
อ้าวหนูพามาที่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนูพามาที่ตลาดนะคะ
ไม่เนี่ยที่ที่หนูเคยอยู่สมัยก่อน
ใช่
หนูชี้ดิว่าขนุนเคยอยู่ห้องไหน
ห้องเซเว่นห้องบนขึ้นบนสุดห้องชั้นหก
อ่า ชั้นเจ็ดลูก
ชั้นเจ็ดเลย
นี่ฮะเราเคยอยู่นู่นกันนะครับ
แต่ทำไมถึงเรา
แม่ของขนุนกับขนุนอยู่ที่นั่นนะครับนี่
แต่ทำไมเราย้ายมาแล้วล่ะ
นี่ห้องนี้เลยนะ อ้าวก็เราย้ายไปอยู่บ้านที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเรามีสมาชิกมากขึ้นไงลูก
อืมพาไปดูเครื่องเล่น
อืมและขนุนก็โตขึ้นนี่คือสวนที่ขนุนวิ่งเล่นตอนเด็กๆนะครับ
ยายค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเล่นนะคะตามมาเล
อืม ไปเลย
ย ไปเลย เสร็จแล้ว
ไปทางไหนอ่ะ
นะคะทางนี้ค่ะเดี๋ยวจะเดินไปนู่นเลย
อืมไป
นี่คือบ้านของหนูนะคะที่ตลาดหนู หนูชอบออกมาเดินเล่นตลอดเลย
อันนั้นใส่ขนุนใส่รองเท้าที่เป็นยางขนุนหลบซ้ายหน่อยหลบพี่ เดินไปชิดซ้ายหน่อย
นี่เขาทำอะไร
ตรงไปตรงไป ตรงไปลูก
เขาทำอะไรอยู่หรอ
ถอนหญ้าลูกไปตรงไป
นี่เกือบถึงแล้วค่ะ นี่ของเครื่องเล่นที่หนูเคยเล่นตอนตอนเด็กๆนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็อยากเล่นอ่ะ
ก็ไปเล่นดูสิ
อยากเล่นบาร์นู้น
เอาสิ
อยากเล่นนี้โอ้ย
อืม
เล่นกันต่อเลยนะคือ เรื่องนี้เล่นยังไงอ่ะ
ก็ต้องขึ้นไปขี่แต่ว่าตัวนั่นตัวนั่งมันหลุดหมดแล้วเนี่ย ตัวนั่งมันหลุดหมดแล้วเนี่ย
ต้องยืนซะแล้ว
เดี๋ยวนี้มันจะหัวฟาดลงมาปะ
เฮ้ย
ฮะ
กลัว หนูอยากเล่นอันเนี้ยป๊าป๊าหนูขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอก หนูยังโตไม่พอ ยังจะตกลงมาเอานะ
ป๊าป๊าก็รอจับหนูไว้หน่อยได้ไหม
ก็ต้องจับก็ต้องจับตลอดเลยลูก หนูเล่นอันที่เล่นได้สิ
ป๊าป๊าจับที่หนูสิ อยู่ อืม อืม
อืม อืม
เฮ้ย
โอเค
อยากเล่นอันนี้
ขอพี่เขาก่อน
พี่คะหนูขอเล่นได้ไหมคะ
เอาก็ซ้อนหลังก็ได้นี่ลูก